โอ้ยมันจะมาลงเล่นแต่เย็นน่ะบอกบ่ได้น้อง บ่ไป มันละมัน
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พามา รับชมนะครับการรำผีฟ้านะครับที่ในเขตพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับอยู่ในหมู่บ้าน โนนสายตำบลแขมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือวิถีไทยบ้านแล้วก็ประเพณีความเชื่อนะครับ ในหลายคลิปที่ผมได้นำเสนอไปนี่ก็คือเกี่ยวกับ ประเพณีวิถีความเชื่อของคนที่นี่นะครับ เป็นการบูชาแถนหรือว่าบูชาครูอาจารย์นะครับซึ่ง ลงมาจากสวรรค์มาปกปักรักษา ผู้คนนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขหรือว่าไม่ป่วยไม่ไข้นะครับบางทีก็มาทำให้ป่วยไข้จน คนต้องรับเอานะครับสำหรับผีฟ้า นี่คือเครื่องเซ่นไหว้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่ครูเสงนะครับ เป็นระดับแม่ครูนะครับถือว่าบ้านหลังนี้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมก็ได้เห็นนะครับตั้งแต่คุณยายทวดนั่นนะครับที่นับถือมานะครับนี่ก็มาสู่รุ่นลูกนะครับของคุณทวดนะครับก็คือคุณยายเสงนะครับเป็น แม่งานเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ นี่คุณยายแป้นนะครับ เรียกว่าเป็น ชั้นครูนะครับเป็นแม่ครูแห่งหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ๆก็ได้สืบสานนะครับเชื่อตามพ่อแม่นะครับที่พาทำมาเราจะเห็นวัยรุ่นนะครับที่มา นับถือผีฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศการรำผีฟ้านะครับก็จะเห็นผ้าพื้นเมืองเสียงแคนแล้วก็เครื่องประดับต่างๆซึ่งบ่งบอกถึงวิถีชีวิตนะครับของคน
น้อง
ยุค
บ่แม่นเสื้อตาแป้งแป้งได้
เก่าหรือว่าคนอีสานนะครับ
แม่นบ่หอมเด้อน้อง โอ้ย เฮ้ยเจ้าเลยนะว่าบ่มีของซ่อนมา
<laughs> ลายของแคนก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะนะครับ ถ้ามีการละเล่นแบบนี้ก็จะทำติดต่อกันนะครับ3 ปีนะครับสำหรับผู้ที่ได้จัดการบูชาแบบนี้ขึ้นมานะครับ
สาธุเด้อมันคำคงมาเล่นสนาม
นี่คือคุณยายเสงนะครับซึ่งเป็นแม่ครูใหญ่นะครับ
มันคำคงลงมาเล่นที่แจ้งมา ลมเย็น
ภาษาลำนี้ก็จะเป็นภาษาผญาโบราณนะครับหรือว่าคำกลอนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลนะครับ ซึ่งการละเล่นผีฟ้าแบบนี้ก็ มีมาตั้งแต่รุ่นทวดนะครับตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับที่นับถือกันมาแต่ไม่รู้ว่าแหล่งกำเนิดจริงๆมาจาก ที่ไหนนะครับ แต่ในเขตแถวหมู่บ้านของผมก็ยังมีการละเล่นอยู่นะครับ บางที่ก็สูญหายไปแล้วนะครับ บางที่ ที่ศรีสะเกษนี่ก็จะมี สะเองนะครับ แล้วก็ผีฟ้าที่หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่มดนะครับ ที่เขารำกันนะครับ บูชาแถนบูชาผีนะครับ นี่ครับคืออ้อหรือว่าเครื่องบูชานะครับ บูชาสักการะ แถนนะครับ หรือว่าผีฟ้านะครับ มีผ้าไหมมี แคนนะครับ แคนคนเป่าแคนเขาจะเรียกว่าหมอม้านะครับ ผู้มาร่วมงานก็จะเป็นชาวบ้านนะครับละแวกใกล้ๆแล้วก็คนในหมู่บ้านนะครับที่นับถือ ลักษณะเดียวกันนะครับคือนับถือผีฟ้านะครับ
ตีลงไป
แน่นอนอีหลีว่าแม่ไม่ใหญ่ บ่ บ่ได้เมื่อดอก ที่นี่ละฮอดแจ้งน้ำกัน
ม่วนแล้ว อย่าสู่ม่วนแต่แม่เลย
ก็คือผีฟ้าได้ เข้าแล้วนะครับเริ่มเข้าแล้วนะครับ ผมเคยสัมภาษณ์คนที่เคยโดนผีเข้านะครับไม่รู้ตัวนะครับ ทั้งตัวเองทั้งผีฟ้าผมได้เคยสัมภาษณ์ดูนะครับคือเขาจะไม่รู้ตัวแล้วก็จิตเขาจะมีความเคลิ้มๆแล้วก็ เวลาเต้นเวลาฟ้อนอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้ตัวนะครับเหมือนกับว่า มีอะไรมาสิงสถิตเขาให้ทำแบบนี้นะครับให้เป็นแบบนี้นะครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่คืออาการของการโดนสิงแล้วนะครับหรือว่าโดนเข้านะครับ อาจจะเป็นผีปู่ผีย่านะครับที่เข้ามานะครับเพื่อจะ ขอในสิ่งที่ต้องการขอกับ ผู้ที่นับถือนะครับ
โอ้ยมันจะมาลงเล่นแต่เย็นอย่าบอกบ่ได้น้อง บอกไป เออ มันละมัน มัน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  โอ้ยมันจะมาที่มาเท่านั้นเคยขี่ได้น้อง มันจะขึ้นที่มาหัวเต่าดวงบน มันมันมัน มันมันมันสู่เขาสู่เขา สู่เขาสู่เขา มันมัน ไว้ตั้งเสียงตั้งมั่นกับหน้าเมืองได้นอ ให้เจ้าเป็นที่มาหัว ลวงบนลวงบนลอง มันละมันมันมัน ค่อยๆค่อยๆเมื่อจะของไอ้เจ้าอย่าเฝ้าเว้าจะได้คนคนมาเบิ่งได้นอ ท่านไม่ให้กระเบื้องให้น้ำหมอกระเบื้องยังสิได้ ฟังคำเอ้ย โอ้ มันมันมัน มันจะลงมาคนชุ่มนุ่มหนวดข้างหนวด
นาอยู่ดอกให้แต่แม่ลง
ป้า มัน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  มันมันมัน
แอะแหละ
มันละมัน จงอยากดีมากนะ มันมัน มันมัน มันมันกลุ่มชุ่มนุ่มหมดหมวดหมวดพระผ้าร้านลาพุทธเจ้าได้ อย่าติดกลัวแข้งยานที่ทางทางป่าตาแรงเงาตั้งผาห่มหนาว มันมัน
เอาเลยเอาเลย เออ เอาเลยเอาเลย
มันมันมัน มันมันมัน
ก็เข้าไปอยู่หลายนาทีนะครับแม่ครูก็จะเอาดอกไม้มาให้แล้วก็มาเอาน้ำมนต์มารดหัวนะครับ ถึงจะ ออกไปนะครับ เดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ
มันละมัน
นี่โดนเข้า2คนนะครับ
มัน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 
คำว่ามนต์มนต์มนต์คือนิมนต์นะครับ ให้ออกมานะครับนี่ครับเอาน้ำมนต์มารดหัว
ท่านมีน้องเขามาเอา
มนต์ให้ออกมาจากร่างของผู้ที่ฟ้อนรำอยู่นะครับ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ม่นไปละม่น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  ม่นกลับห้องกลับห้องเจ้าของม่นกลับห้องเมื่อห้องมองเคยเจ้าอยู่ไหน ม่นม่นม่นไปเมื่อเจ้าของ เมื่อเจ้าของ
ครับวันนี้นิคมออนทัวร์ก็พามาดูวิถีความเชื่อนะครับ เราดู เห็นถึงวัฒนธรรมนะครับ การแต่งกายแล้วก็เสียงแคน การละเล่นนะครับของชาวบ้านนะครับ ผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ